จุดนี้นะคะเป็นจุดที่แยกขยะจุดแรกของการที่เราเดินจากงานเข้ามานะคะ หน้างานเข้ามาตรงนี้นะคะ การแยกขยะเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้งาน ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ การแยกขยะของเราก็จะมีทั้งหมด 5 ถังนะคะ คือจุดแรกนะคะ จุดแรกของเราก็คือขวดสะอาดนะคะ ขวดสะอาดตรงนี้เนี่ย น้ำดื่มนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องนำมาดื่มนะคะ ให้ก่อนจะทิ้งเนี่ยเราให้เทน้ำทิ้งก่อนนะคะ โดยที่เราจะมีถังให้นะคะ ต่อจากนั้นขวดพลาสติกเนี่ยเราสามารถโยนทิ้งตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ขณะนี้เรามีวิธีแยกนะคะ นี่กระดาษเศษ ซึ่งวันนี้มันจะไม่ค่อยมีเขาก็เลยปิดไว้นะคะ โลหะต่างๆที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ
แจ้งข่าวถึงน้องเบิร์ตนะครับ เด็กชายวัชรพงศ์
แยกออก ไม้นะคะ ไม้ที่เสียบลูกชิ้นเราก็จะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ
สาขาสุภเลิกนะครับสาขาสุภเลิกนะครับ
ส่วนเศษอาหารต่างๆนะคะ
ให้มาหาแม่หนิงที่ประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้แม่หนิงรอน้องเบิร์ตอยู่
เศษอาหารต่างๆ หลังจากที่พี่น้อง
ที่จุดประชาสัมพันธ์
หลังจากที่
โอเค
กรณีอย่างนี้นะคะเราจะต้องให้แยกขยะก่อนนะคะ
เจอกันแล้วสาธุสาธุ
กรณีที่มีอาหารนะคะ เราจะทิ้งเศษอาหารให้เรียบร้อยนะคะ แยกจากถาดจากภาชนะที่เรากินนะ ลงตรงนี้ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ล้างนะคะเจ้าจิตอาสาของเราตอนนี้เป็นคุณหายโง่นะคะ แล้วก็มีพี่น้อง อันนี้คือขยะที่เรารวมได้มาจากสิ่งกองเล็กกองน้อยเนี่ยนะคะเอามาเทในถังใหญ่นะคะ
ตอนนี้นะครับคุณตู่ร้อยเมฆมาแล้วยังครับ
โดยที่มีจิตอาสาก็มีคุณแม่
คุณตู่ร้อยเมฆนะครับตอนนี้ทีมงาน
แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะคะ เพื่อให้การแยกขยะของเรา
แล้ว ก็
เป็นพื้นฐานนะคะ ที่เราจะต้องไม่เป็นปัญหาให้กับชุมชนต่อไป
เวทีเพื่อฟ้าดินรอคุณตู่ร้อยเมฆอยู่นะครับ
และอีกจุดหนึ่งนะคะ
คุณตู่ร้อยเมฆอยู่ที่ไหนนะครับ
การ แยกขยะของเราก็จะได้
ให้มาพบทีมงานนะครับ
ถ่ายทอดนะคะ
ที่หน้าเวทีเพื่อฟ้าดินตอนนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีให้กับพี่น้องที่เดินทางมาร่วมงานครั้งนี้ ซึ่งถ้าแพนกล้องไปทางนู้นก็จะเห็นนะคะ ว่าพี่น้องเดินเข้ามากัน ตลอดระยะเวลาเลยนะคะ ตลอดเส้นทางเลยนะคะ เราไปดูนิดนึงนะคะ ทำไมเราถึงต้องทำที่จุดขยะนะคะ เพราะว่า เมื่อมีคนขยะก็ตามมา การ
ผม จะขอแจ้ง
แยกขยะพื้นฐานก็คือ
ข่าวเรื่องห้องน้ำนะครับ
การแก้ปัญหาพื้นฐานของงานนี้เหมือนกันนะคะ
ท่านที่มาแล้วต้องการเข้าห้องน้ำเข้าห้องสุขานะครับ
เพราะฉะนั้น เราจะเห็นจำนวนคนนะคะขยะจะมาด้วยกัน
ให้มาทางด้านปีกขวาของอาคารบวรนะครับ
ตรงนี้
จะมีห้องน้ำบริการตลอดแนวทั้งห้องน้ำชายและหญิงนะครับ
คือ จุดที่สำคัญนะคะ ในการที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมการแยกขยะให้พี่น้อง ชาวชุมชนนะคะ
ผู้ปกครองที่พาบุตรหลานลูกเต้ามานะครับ
และก็พี่น้องที่มาร่วมงานตลาดอาริยะวันนี้ค่ะ
ลูกหลานของท่านตัวเล็กอาจจะพลัดหลงกับท่านนะครับให้ท่านมาที่จุดประชาสัมพันธ์นะครับ
ก็สำหรับ จุดแยกขยะวันนี้ต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาจิตอาสาทุกท่านนะคะ
เพื่อรับ บัตร คล้องคอเด็กไว้นะครับ
อันนี้เพียงจุดเดียวนะคะ
มีเบอร์โทรศัพท์และชื่อของพ่อแม่ไว้เพื่อตามหาจะได้ตามได้
ยังมีอีกหลายๆ จุดทิ้งขยะที่สะดวกกับพี่น้อง เราจะวางที่จุดแยกขยะเอาไว้แทบทุกจุดเลยนะคะ จุดไหนที่พี่น้องเห็นว่าสะดวกก็ เชิญได้เลยนะคะค่ะสำหรับตอนนี้ก็ขอส่งมอบ
คุณตู่ร้อยเมฆครับอีกครั้งนะครับ คุณตู่ร้อยเมฆครับให้มาหาทีมงานที่
คลิป ไปต่อไปยังคลิปจุดอื่นๆนะคะ
อาคาร เวทีเพื่อฟ้าดิน